มีคนถามเจ๊ว่าไม่เบื่อหรอลงภาพพระศาสนาครึ่งวันนะคะ แทนที่จะลง ภาพสัพเพเหระทั่วไปที่ยอดไลค์ได้มากกว่านี้นะคะ เจ๊ก็ต้องขอตอบเลยนะคะว่าแล้วก็ขอบคุณนะคำถามนี้นะเจ๊ไม่เบื่อนะแล้วเจ๊ก็มีความสุข สุขที่สงบนะคะสุขสงบใจที่ได้ทำนะคะเพราะว่าการสร้างกุศลนะคะในสมัยพุทธกาลณสมัยปัจจุบันนะคะก็มี เพิ่มหลากหลายนะต่างจากสมัยพุทธกาลพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าเรามีสื่อออนไลน์เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนาตามยุคตามสมัยตามเหตุตามการนะคะมือถือนี่แหละนะคะยิ่งถ้าเราปล่อยภาพดีๆออกไปนะคะถึงจะมีผู้คนที่ไม่ค่อยจดจำภาพดีสักเท่าไหร่นะจะจดจำภาพลบๆของพระศาสนาอันนั้นก็ แล้วแต่นะสุดแล้วแต่แต่สำหรับตัวเจ๊แล้วเจ๊ขอเป็นกำลังหลักนะกำลังหลักในการที่จะทำให้ภาพดีๆออกสู่โลกออนไลน์ให้ได้มากที่สุดนะเลยเป็นที่มาของคำว่าช่องนี้ให้ความสำคัญกับพระศาสนาครึ่งวันค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณทุกการรับชมและรับฟังคลิปของเจ๊จนจบค่ะสาธุค่ะ